ตอนชวนมาแว็บแรกใช่ไหมโดนด่าฉ่ำแม่แม่ค้าขายยำมาทำไม สวัสดีค่ะแต๋งนะคะแต๋ง After Yum กลับมาอีกแล้วสำหรับการกลับมาเป็นกรรมการแต่วันนี้กลับมาเป็นกรรมการนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า จริงๆอ่ะแต๋งเคยได้บอกหลายสื่อแล้วว่าเคยทำนางงามมาตั้งแต่ สองพันสาม สองพันหก เนี่ยทำมิทีน สองพันสิบเอ็ด เอ่อตอนนั้นน่ะได้มีโอกาสชัญญสอนสาครจันทร์ไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี สองพันสิบเอ็ด ตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำนางงามเรื่อยมาแต่ว่าเป็นการทำโดยทำลับๆ แล้วก็เข้าสู่ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตอนนั้นเริ่มไปซื้อลิขสิทธิ์ Mister Tourism World Thailand จากอังกฤษ แล้วก็มีโอกาสได้ทำของเวียดนามแมนฮันตอนนั้นทำให้เวียดนามก็ได้ที่หนึ่งโลก แล้วก็ทำ Miss Globe ของเวียดนามก็ได้ที่หนึ่งตอนนั้น สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ก็ไม่ได้ทำอีกเลย เพราะว่าการทำนางงามมันต้องใช้หัวใจ ใช้หัวใจแลกมากับโอ้โหอยากได้อะไรให้ใช้หัวใจซื้อแลกแลกมากับการทุ่มเททั้งชีวิตเลย เชื่อไหมมันเจ็บปวดมากเจ็บปวดกับการที่ได้ทำอ่ะ แล้วก็ได้มาลงเวทีมิสเตอร์พัทยาตอนนั้นนะไม่ได้ลงเองนะส่งเขาสองปีโอ้โหแบบมันบาดใจอ่ะแล้วบางทีต้องไปเฝ้าเด็กที่พม่าบ้างแล้วบางทีไม่มีโอกาสอ่ะส่งเด็กไปอิตาลีบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเรื่องการส่งเนี่ยมันรู้สึกว่ามันบาดใจมันไม่เหมือนไม่เหมือนกับการทำธุรกิจมันไม่เหมือนกับการทำ event organize ที่เป็นตัวเอ่อ quotation invoice จบการทำนางงามมันมาอยู่ที่ปลายปากกา ของคณะกรรมการแล้วก็เลยห่างไปแต่ในขณะที่ห่างอยากจะบอกว่าก็ได้มีโอกาสสอน train คนนั้นคนนู้นคนนี้มาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อเลย แล้วก็จนวันหนึ่งก็มีโอกาสไปเป็นกรรมการที่อุดร ของ เอ็ม ยู ที ปีที่แล้วแล้วแม่ปุ้ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยแกก็อาจจะเห็นศักยภาพประมาณนั้นแกก็เลยชวนมาตอนชวนมาแว็บแรกใช่ไหมโดนด่าฉ่ำแม่แม่ค้าขายยำมาทำไมไม่มีกรรมการที่ดีกว่านี้แล้วเหรอในประเทศไทยเอาคนที่ไม่มีความรู้มาทำได้ยังไงโหตอนนั้นนะดาวนะแต่สิ่งเดียวที่บอกตัวเองยังไงรู้ไหมพลังบวกว่าไม่เป็นไรน้องๆอาจจะเพิ่งเกิดมาแล้วเพิ่งมีเน็ตน้องๆอาจจะแบบไม่อยู่ในยุคที่แบบเกิดมาใน generation ที่เราเราทำอยู่ไม่มีใครรู้ก็ไม่เป็นไรวันหนึ่งก็ให้ผลงานเนี่ยผลงานที่เราทำหรือว่าศักยภาพของงานที่เราทำอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเนี่ยเป็นตัวการันตีดีกว่าประมาณนั้น ขาดทุนยับ ขาดทุนยับทุกอย่างคือแบบเป็นเงินเม็ดเงินเม็ดเงินออกเม็ดเงินออกเม็ดเงินออกอะไรอย่างเงี้ยทำอยู่สองปีนะเวทีเองแต่ว่าเวลาทำให้ต่างชาติจะได้เงินเพราะว่าเขาต้องมา spend ค่าใช้จ่ายถ้าสมมติว่ามาประกวดในประเทศไทยหรือไปไปประกวดที่ประเทศไหนก็ตามถ้าสมมติว่ามาประกวดในประเทศไทยเราต้องเป็นคนดูแลเป็น host แต่ว่าเหมือนเป็นแลนด์บริดในไทยอ่ะแต่ว่าถ้าไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราต้องบินไปดูแลซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับการทำงานต่างเขาเรียกต่างถิ่นต่างประเทศซึ่ง หนึ่งละบางทีไปประเทศที่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษสอง connection ในประเทศนั้นๆน่ะเราไม่มีสาม มันเกิดเหตุ emergency ได้เสมออะบางทีดิวล่ามแล้วล่ามไม่มาดิวเอาดิวยังไงต่อแล้วใครต้องขึ้นไปแปล มันต้องวิ่งหากันเดี๋ยวนั้นทำกันเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยของหายชุดหายชุดมีปัญหาเออสารพัดแล้วก็อย่างที่บอกว่าทำเวทีตัวเองเนี่ยยังไงก็ตอนนั้นไม่ประสบความสำเร็จ เราก็เลยหยุดทำเพราะมันมีความเจ็บปวดเราก็เลยกลับไปทำ event organize เหมือนเดิม ส่วนมาเป็นกรรมการมาทำเวทีคนอื่นเนี่ยมันก็มีความสนุกความ challenge อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าก่อนที่จะทำใครก็ตามแต่เนี่ยเราต้องศึกษาข้อมูล อย่างที่บอกว่าแต๋งเนี่ยสาย Data Analytics แล้วการทำ research การเราก็ต้องทำ research นางงามมาทุกคนเหมือนกัน แต่ละรอบเนี่ยปริ้นเป็นปึกๆเลยนะ รอบนี้ปริ้นรอบนี้ปริ้นรอบนี้ปริ้นแล้วก็ศึกษาประวัติไม่ใช่แค่ตัวนางงาม ยังต้องเป็นทีมหลังบ้าน ทีมส่ง รวมถึงว่าเคยผ่านอะไรมาบ้าง Monitoring โอ้ย monitor ช่ำ ยกตัวอย่างเรื่องคำถาม สมมุติว่าคำถามมันจะถูก grouping เป็นแบบว่าอ่าเรื่องโซเชียล เรื่องสังคม เรื่องความเท่าเทียมเขาจะเป็นกรุ๊ปเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเมือง หรือเรื่องของเกี่ยวกับ global เขาเขาเขาจะมากรุ๊ปนางงามมีหน้าที่ไปทำ research ทีมมีหน้าที่ทำ research ว่าคำถามให้คาดเดา สิบ หรือ ยี่สิบ ปีย้อนหลังในแต่ละรอบแต่ละรอบแต่ละรอบมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งคือการทำ research เขาก็ต้องไปศึกษาว่าคำถามนี้จะถูกถูกกลับมานำมาใช้ไหม หรือว่ามีการบิดหมุนเปลี่ยนคำถามให้เข้ากับสู่สู่ยุคปัจจุบันไหม ตัวนี้คือการทำ research หรือว่า Data อะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้านางงามไม่ไปทำในสิ่งนั้นน่ะเขาจะไม่มีฐานข้อมูลความรู้ เขาจะไม่มีซอสที่จะแบบ มาตอบคำถามให้ ภายในเวลา สามสิบ วินาที ตัว Data เนี่ยสำคัญมาก การซ้อมจับเวลาคือสิ่งสำคัญ การตอบคำถามให้พอดีคือสิ่งสำคัญ เราอะทุกคนอะนอนเต็มที่ หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วสมองมันจะอิ่ม นางงามบางคนอะนอนวันเนี้ยเมื่อคืนอะชั่วโมงเดียว บางคนเก็บตัวเป็น สามสิบ วัน สี่สิบ วันหรือ สิบห้า วันอะได้นอนวันสองถึงสี่ชั่วโมง ต่อวันแล้วเอาสติที่ไหนมาตอบ การทำงานภายใต้ความกดดัน หรือว่าการตอบคำถามยากๆภายใต้ความกดดันและความตื่นเต้น ถ้าคุณไม่มีซอสไม่มีคลังข้อมูล ไม่มีการเก็บ research หรือ Data อะไรต่างๆ คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่คุณจะเจอคืออะไร คุณอาจจะขึ้นไป dead air บนเวทีก็ได้ มันมีที่มาของคำว่าเขวี้ยงมงตอบคำถามไม่ได้ ไม่ไม่เข้าปากเขวี้ยงมง นางงามคุณนิสัย performance นางงามคุณนิสัย speech แต่สุดท้ายนางงามก็คือนางงาม เชื่อไหมคะ ศักยภาพของ ที พี เอ็น Global กับช่องวัน สามสิบเอ็ดเนี่ยเวลามันมา merge กันอ่ะ มันเป็น match ที่ที่ดีนะ มันเหมือนเหมือนเพชรที่สวยงาม มาวางบนแหวนทองคำขาว ไม่ใช่ทองคำธรรมดานะ ทองคำขาวตัวเรือนที่สวยๆอ่ะแล้วมันจะเปล่งประกายเพราะว่าธุรกิจนางงามเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเข้าวงการบันเทิงหนึ่งประกวดอ่ะร้องเพลงละสองมา casting หรือว่าต้องไปเดินตามสยามในอดีต หรือการชักนำเข้าสู่วงการ แต่ตอนนี้เอ่อแพลตฟอร์มของช่องวันเนี่ยนอกจากทางสื่อออนไลน์เนี่ยหรือว่าทางทีวีเนี่ยนางงามมีศักยภาพหนึ่งร้องเพลง เล่นละครหรือว่าสามารถเป็น mass media ได้ อันนี้คือโอกาสที่แต๋งคิดว่าทางแม่ปุ้ยทีวีเนี่ยเล็งเห็นศักยภาพของช่องวันที่สามารถ support ในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศอ่าหนูมองเนาะผู้ประกาศข่าวหนึ่งละศิลปินดารานักร้องหนึ่งละหรือว่าในเรื่องของการแสดงหรือไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้ากล้องหรือหลังกล้องศักยภาพของนางงามมีมากกว่าที่เราคิดนางงามไม่ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่ต้องสวยนะ นางงามมาคู่กับความสวยธุรกิจนางงามต้องสวยแต่สวยต้องมีศักยภาพสำคัญมากถ้าสวยแล้วไม่มีศักยภาพจบ มีศักยภาพแต่ไม่สวยก็ไม่ใช่นางงาม get ไหมทุกอย่างมันต้องไปแบบคู่กัน life balance นะสำคัญมากเลยสำหรับธุรกิจประเภทนี้ค่ะของ pageant แบบนี้เลย